ผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองคุณอ่ะ เขามีปัญหาอะไรแล้วล่ะนะ แล้วคุณต้องกระโดดลงไปร่วมในการกระทำครั้งนี้อย่างนี้เป็นต้นครับ เขามีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะ และเรื่องนี้เป็นเรื่องเงินเรื่องทองซะด้วยสิเป็นเรื่องเงินเรื่องทองซะด้วยสิแล้วยังไงครับในเดือนมีนาคมดูซิว่าพระรหัสคุณเนี่ยบริบทเขาเป็นอะไรมา หากบริบทเฮ้ยบริบทเขาดีไม่ได้เป็นกาลีเลยแสดงว่าทายดีเกิดอะไรขึ้น หากพระรหัสคุณดีงามอยู่ในสุภะเนี่ยนะฮะเรียกว่า คู่ครองของคุณเนี่ย นะคู่ครองของคุณอ่ะอาจจะเป็นที่ถูกใจอะไรบางอย่าง ของผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านคุณก็ได้ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านคุณก็ได้ครับนะ หรือ ฉันได้เจอกับคู่ครองแต่เขาอยู่ไกลจังเลยอย่างนี้ก็ได้ครับนะในส่วนพฤหัสดีเนี่ยสุภาพแปลว่าความสำเร็จด้วยสิ ไอการที่ฉันติดต่อไอการที่ฉันได้คบหาอะไรกับใครบางคน ไอการที่ฉันคบหาอะไรกับใครบางคน สำเร็จเฮ้ย เราตกลงเป็นคนรักกันนะเหมือนกับจีบกันมาเนี่ยนะแล้วปัตตานีมาสู่สุภาเนี่ยนะปัตตานีมาสู่สุภาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้ว บริบทก็มาดีด้วยเนี่ย ที่เราคุยกันมาเป็นยังไง ใช้ได้เว้ยถูกใจถูกใจฝั่งนู้นก็ถูกใจเราไอเราก็ถูกใจเขาอะไรเงี้ย ทั้งสองคนถูกใจซึ่งกันและกัน เกิดความสำเร็จในความรักครั้งนี้ครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะแต่ถ้าพฤหัสเสียล่ะต้องมาคุยในมุมที่เสียบางคนก็ไปกาลีนี่
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับคลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันย์นะครับ เป็นการทำนายดาวจรในเดือนมีนาคมครับนะฮะ ลัคนาราศีกันเนี่ย ดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพุธนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ตัวคุณเนี่ย ไปสถิตในภพปัตตนินะครับปัตตนิแปลว่าอะไรก่อน ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วน คู่สัญญาครับ นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้คุณไปอยู่ในภพคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเนี่ยนะฮะเหมือนกับ มีอะไรต้องสัมพันธ์กับของพวกนี้ก่อน มีอะไรต้องสัมพันธ์กับของพวกนี้ก่อน พระพุธเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วนะครับ เขายังมาจากที่ราศีมิถุนด้วยนะฮะยังมาจากราศีมิถุนด้วยคือภพกรรมะนะฮะกรรมะ กรรมคือการกระทำนะครับสิ่งที่ฉันต้องทำหรือจะเรียกว่าภพการงานอันนี้ก็ได้ครับแสดงว่า ตัวคุณเนี่ยมีอะไรต้องทำ และมีคำว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเข้ามาร่วมนะฮะคุณอาจจะไปร่วมกับคู่ครองทำอะไรคุณอาจจะไปร่วมกับคู่ค้าคู่สัญญาทำอะไร อย่างนี้ก็ได้ครับทีนี้แล้วทำอะไรล่ะแล้วทำอะไรล่ะ นะฮะ ก็ต้องดูก่อนฮะ ดูพระศุกร์ที่มาอยู่ร่วม ดูราหูที่มาอยู่ร่วม นะครับ พระศุกร์เนี่ยเป็นใครฮะพระศุกร์มาจากราศีตุลพบการเงินครับนะฮะภพกระดุมพระคือการเงินคุณนี่แหละนะฮะ และมาอีกภพภูมิหนึ่งก็คือที่พฤษภ พฤษภเนี่ย คือสุภะครับนะฮะ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับ นะฮะสุภะแปลว่าความสำเร็จก็ได้ครับสุภะยังแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะฮะทีนี้เริ่มขยายความแล้ว คุณเนี่ย มีการกระทำอะไรนะฮะในภพปัตตนิเนี่ยนะครับแล้วมีคำว่าการเงินแล้วก็มีคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ในจุดเนี้ยน่าจะเรียกว่าเฮ้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองคุณน่ะ นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองคุณน่ะ มีอะไรให้ทำแล้วมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยสินะอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ราหูล่ะเป็นใคร ราหูอ่ะมาจากภพอริครับ อริแปลว่าปัญหาอุปสรรค อริแปลว่าภาระหนี้สิน นะครับอริแปลว่าภาระหนี้สินทีนี้มาอยู่ร่วมอย่างเงี้ยเหมือนกับเฮ้ย คู่ครองผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองคุณน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองคุณน่ะ เขามีปัญหาอะไรแล้วล่ะนะ แล้วคุณต้องกระโดดลงไปร่วมในการกระทำครั้งเนี้ยอย่างนี้เป็นต้นครับเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ มี คู่ครองของผู้หลักผู้ใหญ่คู่ครองคุณอ่ะมีปัญหาเรื่องเงินทองไหม คุณไปกระทำการแก้ไขเรื่องนี้ให้กับท่านล่ะ อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอาจจะมีคำว่าทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสักนิดนึงอันนี้ก็ยังถ่ายร่วมได้หรือไม่ทางไกลก็ได้นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เฉยๆนี่แหละอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ปัญหานี่คืออะไรก่อนนะฮะ ลัคนาเดียวกันก็จริงฮะ ดาวจรอยู่เหมือนกันก็จริงครับอยู่ในภพภูมิเหมือนกันก็จริงครับนะฮะ แต่ จะให้ทายดีของลัคนากันเนี่ย อันนี้ทายไม่ได้หรือจะให้ทายเสียซะอย่างเดียวก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยครับนะครับจะให้กันมาต่อแถวแล้วดีร้ายเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะเพราะแต่ละคน มีชะตาเป็นของตนเองครับ นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งดาวที่มาอยู่เนี่ย มาดีหรือมาร้ายล่ะอันนี้สำคัญเลยมาดีหรือมาร้ายบริบทแห่งดวงดาวอะครับมาดีมาร้ายนะฮะ เราก็ต้องดูว่าพระพุธมาดีไหม พระศุกร์ล่ะมาดีไหม ราหูอะมาดีหรือเปล่า เอ๊ะแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยมาดีมาร้ายนะครับ จะรู้ว่ามาดีมาร้ายเนี่ย มีหลายวิชาที่จะมาเข้ามาร่วมในการพิจารณาครับแต่ ถ้าคนมีความรู้อันนี้เขาจะรู้ว่าเขาต้องดูอย่างไร แต่หากว่า ฉันไม่ได้มีหน้าที่อย่างนี้นี่ฉันจะรู้ได้ยังไง ก็ใช้วิชาทักษะก็ได้ครับเฮ้ยทักษะง่ายสุดเลยใช่ไหมเปล่าครับทักษะก็ยากเท่าๆกับวิชาอื่นล่ะครับเป็นตำราเล่มหนึ่งยากเท่ากันครับใช้เวลาเรียนก็นานพอๆกันนั่นแหละ แต่ถ้าเราจะดูแค่ว่า ดีหรือว่าร้ายเนี่ย นะครับ ทักษะเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายที่สุดครับทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลกินีครับนะฮะหากเป็นทักษะ7ใน8ส่วนแรกอะบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีอันนี้7ใน8ส่วนเนี้ย ถือว่ามาดีครับนะเราก็ทายดีได้ ยกเว้นหนึ่งเดียวครับกาลกินีครับหาก3องค์เนี้ย มีกาลีสถิตล่ะ เท่ากับอะไรฮะเท่ากับกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงครับเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้วแหละอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหม ลัคนาเดียวกันดาวจรเหมือนกันทายดีได้ทายร้ายเป็นนะครับนะอยู่ที่ว่ากันคนนั้นน่ะ ช่วงนี้ในช่วงมีนาคมเนี่ย พุธศุกร์ราหูเขามีบริบทอย่างไรเห็นหรือยังนะฮะ ถ้าอยากทราบเรื่องของ การหาทักษะท้ายคลิปผมมี pop-up เด้งขึ้นมาลองจิ้มกลับไปฟังดูฮะคุณก็จะรู้ว่าช่วงนี้ ดาวดวงไหนนะฉันเป็นกาลีที่เหลือก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละครับกาลีมีแค่หนึ่งเดียวฮะมีแค่1ใน8เป็นได้ยากแต่เป็นได้ครับนะฮะเอาละผมจะมาขยายความอีกทีหนึ่งหากคุณเจอแล้ว เฮ้ย พุธเอยศุกร์เอยราหูเอยฉันไม่เสียฉันไม่เสียแล้วยังไงฮะถ้าไม่เสียแสดงว่าต้องทายดีเดี๋ยวจะทายดีให้ฟังหากเฮ้ยพุธฉันเสียหรือศุกร์เสียหรือราหูเสียหนึ่งในนี้เกิดความเสียหายเป็นกาลีขึ้นมาสักดวงหนึ่ง ก็ต้องทายร้ายเดี๋ยวจะทายร้ายให้ฟังอ่ะเรามาทายดีกันนะฮะในส่วนดีงามเนี่ยเหมือนกับ คุณไปกระทำการอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ครับนะฮะ อันเนี้ยอย่างที่บอกฮะน่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของฝั่งสามีคุณซะมากกว่าครับนะฮะหรือบางคนบอกจะไม่ใช่เป็นสามีเป็นคนรัก อาจจะ เป็นคนรักฉัน ยังไม่แต่งงานแต่เขามีธุระปะปังให้ฉันได้ดำเนินการช่วยทีได้ไหมอย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นคู่รักก็ได้ฮะคู่ครองก็จะเป็นคู่ครองจริงๆหรือเป็นคู่รักได้หมดหรือบางคนเป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ นะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังตีความได้เยอะนะฮะนะหุ้นส่วนมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่งจะมีคุณมีโทษอะไรให้แล้วคุณช่วยดำเนินการตรงนี้หน่อยป่ะจะได้ไหนจะได้นำเงินมาอะไรอย่างนี้ก็ยังได้อีก ตีความอยู่ในกรอบเนี้ยตีได้เยอะครับยืนยันครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก็ได้ฮะเช่น หากสามองค์นี้ไม่เสีย นะฮะ มันเหมือนกับว่าเฮ้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ ฝั่งตรงข้ามคุณอาจจะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่สู่คู่สัญญาก็ช่างเหอะ เขามีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง และเรื่องนี้เป็นเรื่องเงินเรื่องทองซะด้วยสิเป็นเรื่องเงินเรื่องทองซะด้วยสิแล้วยังไงครับ แล้วคุณไปดำเนินการแก้ไข และเมื่อดำเนินการแก้ไขเนี่ย เชื่อเถอะ คุณจะได้ผลประโยชน์ กลับคืนมาสู่ตนครับยืนยันครับ แต่หาก สามองค์เนี้ยพระพุธพระศุกร์ราหูเสียหายเนี่ย นะฮะเหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งตรงข้ามคุณน่ะจะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่สู่คู่สัญญา เขามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง นะ คุณเนี่ย คงจะหนีไม่พ้นต้องใช้เงินใช้ทองที่มีอยู่ แก้ไขปัญหานี้ให้กับเขาเสีย อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้ ในภพการงานคุณเนี่ย มีอังคารอยู่นะเรามาขยายความอีกนิดหนึ่งเรามาขยายความอีกนิดหนึ่งนะฮะ เราขยายความว่าอะไรนะเป็นปัญหามานะและอะไรที่ต้องทำเน้นๆหน่อยอันนี้กว้างนิดนึงผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาทางการเงินหรือผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาให้ฉันไปติดต่อฉันจะได้เงินหรือฉันจะเสียเงินก็อยู่ที่3องค์นี้ทีนี้เรามาขยายความเรื่องอื่นก็คืออังคารนะฮะ อังคารมาจากราศีเมษครับนะฮะภพมรณะครับนะ มรณะมาสู่อะไรฮะ มรณะมาสู่กรรมะ มีการกระทำเกี่ยวกับมรณะและ มีการกระทำเกี่ยวกับมรณะและนะฮะ ตรงนี้อาจจะเรียกว่า มรณะแปลว่าจากไปก็ได้ครับ มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ครับมรณะแปลว่ามรดกก็ได้นะเห็นป่ะทายดีได้ทายร้ายเป็นเห็นไหม ถ้าอังคารดีงามก่อนถ้าอังคารดีงามนะถ้าอังคารดีงามเนี่ยมีมรณะมาทับกรรมะเนี่ย <coughs> นิดนึงมรณะยังแปลว่าเรื่องเก่าก็ได้นะครับเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้อะเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้นะทีนี้ในส่วนดีเฮ้ย ฉันอาจจะต้องกระทำการอะไรเกี่ยวกับมรดกตกทอดครั้งนี้ไม่ใช่ของคุณหรอกน่าจะเป็นของสามีคุณหรือของคนรักคุณนะฮะถ้าไม่ใช่สามีกับคนรักนี่แหละนะฮะ มีมรดกตกทอดเข้ามาแล้วยังไงฮะ และฉันก็มาเดินมันแต่มันมีปัญหาอยู่นะ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะช่วยดำเนินการแก้ไขทีสิ ถ้าดาวไม่เสีย แก้ไขแล้วรับผลประโยชน์ไป รับผลประโยชน์ไป นะฮะแต่หาก ดาวเสียล่ะ แต่หากดาวเสียล่ะนะฮะถ้าดาวเสียหายเนี่ย อันดับแรกก่อน มรณะมาสู่กรรมมาเนี่ย อาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาสัมพันธ์ดวงชะตา นะฮะการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาสัมพันธ์ดวงชะตาซึ่งตรงเนี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่ครองคุณอ่ะหรือว่าคนรักคุณอ่ะ เขาเจ็บไข้ได้ป่วยป่ะคุณอาจจะต้องเป็นคนวิ่งเต้น เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยฉันต้องไปวิ่งเต้นให้เสีย ที่สำคัญดาวเสียด้วยนะ ฉันออกทรัพย์ของฉัน <laughs> ฉันออกทรัพย์ของฉันด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือจะเรียกว่า เรื่องเก่าก็ได้ครับ ไอ้คำว่าเรื่องเก่าเนี่ย อาจจะตีความหมายในเรื่องของ กรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตก็ได้นะครับนะฮะไปวิ่งเต้นเรื่องของกรมธรรม์ประกันภัยหรือกรมธรรม์ประกันชีวิตอย่างนี้ก็ได้ครับมันเกิดปัญหาแล้วนะเมื่อวิ่งเต้นแล้วเนี่ยถ้าดาวดีเนี่ย ถ้าดาวดีวิ่งเต้นแล้วไอ้กรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ย อาจจะได้ทรัพย์ตรงนั้นเข้าสู่ดวงชะตาคุณแต่ถ้าเสียหายเหมือนกับฉันจะต้องไปออกทรัพย์ของฉันเพื่อดำเนินการเรื่องนี้ ฉันต้องไปออกทรัพย์ของฉันเพื่อดำเนินการเรื่องนี้แม่เงินก็ไม่ได้ของตัวเองหรอกแต่ตัวเองอะ เสียค่านู้นเสียค่านี้เสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอะ อันนี้ก็ถ่ายได้ครับอันนี้ก็ได้ถ่ายได้ครับและอังคารเนี่ยนอกจากมาจากที่ราศีเมษมาจากพิจิกด้วย พิจิกแปลว่าอะไรฮะ พิจิกคือสหัชชะครับ สหัชชะเนี่ยแปลว่าติดต่อสื่อสารครับ นะฮะติดต่อสื่อสาร ไปอยู่ในภพกรรมะการกระทำอีกการกระทำอีก <coughs> นะฮะ มีเหตุให้ติดต่อสื่อสารล่ะเติมเข้าไปครับแสดงว่าครั้งนี้ในเดือนมีนาเนี่ย คุณน่าจะมีการติดต่อสื่อสารคุณน่าจะมีการวิ่งเต้น อาจจะเป็นเรื่องมรดกตกทอดอาจจะเป็นเรื่องของ เรื่องเก่าว่ากรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือเปล่า เรื่องมรดกตกทอดหรือเปล่าอารมณ์แถวๆนั้นแหละไปวิ่งเต้นเรื่องพวกนี้สิอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับหากเป็นเรื่องการงานล่ะ ไม่เกี่ยวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเอาเรื่องงานอย่างเดียวเอาเรื่องงานอย่างเดียวนะฮะ ในช่วงนี้ หากอังคาร ดีงามเนี่ยผมขอบอกเลยนะหากอังคารดีงามเนี่ย เรื่องที่คุณเคยทำเอาไว้งานที่คุณทำไอ้เรื่องที่คุณทำเอาไว้อะ วันนี้เดี๋ยวนี้ ไปติดต่อเสียมันเกิดปัญหาอยู่นิดนึงอ่ะถ้าดาวอังคารไม่เสียนะมันเกิดปัญหาอยู่นิดนึงแค่นั้นเอง ไปดำเนินการแก้ไขสักนิดนึงเดี๋ยวจะได้ผลประโยชน์เป็นรางวัลอย่างนี้ทายได้ครับนะแต่ถ้าอังคารเสียหายล่ะ บอกได้เลยครับ สิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้อะจะเป็นอะไรก็ช่างอะสิ่งที่คุณเคยทำเอาไว้ มันเกิดปัญหาแล้ว นะฮะปัญหานี้คือ ผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้อะครับนะมันเกิดปัญหาแล้ว ช่วยวิ่งเต้นในเดือนนี้หน่อยได้ไหมเพื่ออะไรครับเพื่อให้ผลประโยชน์นั้นไม่เสียไปครับ ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะถ้าดาวดีเนี่ยวิ่งเต้นแล้วผลประโยชน์เข้าสู่ดวงชะตานะแต่อะไรฮะแต่ถ้าดาวเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย ที่ไปวิ่งเต้นเนี่ย ไม่ได้ให้เงินเข้ากระเป๋านะฮะวิ่งเต้นไม่ให้เสียเงินออกจากกระเป๋าอะครับหรือวิ่งเต้นแล้วเสียก็เสียให้น้อยที่สุดนะ อย่างนี้เป็นต้นครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้ไหนซิ อลิที่มาอยู่ตรงเนี้ย ใครนะ มาทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นะฮะอันดับแรกก่อน มีพระอาทิตย์อยู่พระอาทิตย์อยู่ พระอาทิตย์เนี่ยมาจากราศีสิงห์ภพวินาสนะแม่ฟังชื่อแล้วก็ไม่ชอบวินาสนะอยู่ไหนอ่ะอยู่อลิอีกโอ้โห อะไรกันนักหนาวะเนี่ย <laughs> อะไรนักหนาวะเนี่ยนะฮะวินาสนะแปลว่าวินาศนะครับวินาศแปลว่าเสียหายครับวินาศแปลว่าเสียหายครับนะฮะเมื่อความเสียหายตกอลินะฮะ เกิดความเสียหายและความเสียหายนั้นก็สร้างปัญหาให้กับคุณยืนยันครับผมงานนี้ลัคนาราศีกันเดือนนี้ทายไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ครับแต่ผมไม่สามารถทายเป็นอื่นได้เพราะอะไรฮะผมทายตามดวงดาวครับ นะฮะมิได้ทายให้ถูกใจหรือไม่ถูกใจนะดาวมาดีฉันก็ทายดีสิดาวมาร้ายฉันก็ต้องทายร้ายๆออกไปครับนะในแต่ละปีในแต่ละเดือนมันจะมีเรื่องสวยงามซะอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้หรือจะมีเรื่องแต่ดีงาม มีเรื่องแย่ๆก็เป็นไปไม่ได้ครับบางคนเขาก็แย่บางคนเขาก็ดีครับนะผมถึงบอกว่าบริบทดวงดาวเนี่ย บางครั้งมาดีเราทายดีบางครั้งมาร้ายเราทายร้ายซึ่ง อ้าว วินาศนะเนี่ยมาสู่อริทายดีได้ด้วยเหรอทายดีได้สิทายดีได้สิทายดีได้ <laughs> ยังไงก็ทายดีได้นะ เหมือนกับ เกิดความวินาศอะเกิดความเสียหายแล้วสร้างปัญหา ทางผลประโยชน์ให้กับคุณแน่นะเนี่ยนี่คือความหมายเขานะแต่หากอาทิตย์มาดีล่ะ นะ ถ้าอาทิตย์มาดีในที่นี้เกิดความเสียหายเหมือนเดิมครับนะเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกครับมาดีไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันต้องดี ร้ายได้ครับแต่อะไรฮะ แต่เป็นความร้ายกาจที่มีสิริมงคลครอบงำอ่ะ นะเป็นความร้ายกาจที่มีสิริมงคลครอบงำแสดงว่าเรื่องแย่ๆเกิดปัญหาขึ้นยืนยันเหมือนเดิมครับแต่หากเป็นสิริมงคลเป็นยังไงฮะ แก้ไขได้ไม่ยากครับนี่คือจุดดีของเขาครับนะมันมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นแหละ แต่มันแก้ไขได้ไม่ยากครับด้านอะไรฮะด้านผลประโยชน์คือวันนี้เดี๋ยวนี้ คุณเนี่ย จะมีคือคุณเนี่ยอยู่ข้างๆการเงินแล้วก็อยู่ข้างๆเกี่ยวกับอริด้วยเนี่ย นะยังไงก็หนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาทางการเงินอะไรบางอย่างล่ะยืนยันครับนะฮะมีปัญหาทางการเงินอะไรบางอย่างแล้วล่ะอันนี้คือตั้งต้นก่อนแต่นะแต่ปัญหาเนี้ย มันแก้ไขแล้ว ให้ผลประโยชน์ หรือถ้าดาวเสียแก้ไขเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เสียน้อยที่สุดครับเห็นป่ะมันตีลังกากลับมันเสียเหมือนกันแต่มันเสียแบบไหนแค่นั้นเองนะฮะซึ่งถ้าอาทิตย์ดีงามเนี่ยเสียหายจริงฮะแต่หนทางแก้ไขยังหาได้ง่ายครับแต่หากอาทิตย์เป็นกาลีด้วยเนี่ยอันนี้เรียกว่า แก้แล้วเหมือนกับแก้ให้มันเสียหายน้อยที่สุดอะระวังมันจะเสียหายไม่น้อยที่สุดคือแก้ให้ตายก็แก้ไม่จบอะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะทีนี้พระเสาร์ล่ะพระเสาร์มาจากปุตตะครับ นะฮะปุตตะแปลว่าการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆก็ได้การลงทุนใหม่ๆก็ได้นะฮะการลงทุนใหม่ๆก็ได้ มาอยู่ในภพอริเฮ้ย มีภพคู่ครองการเงินด้วย ถ้ารวมกันนี่รวมกัน อังคารร่วมด้วยนะเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณไปลงทุนอะไรใหม่ๆอ่ะสิ่งที่คุณไปริเริ่มอะไรใหม่ๆอ่ะ นะฮะ ระวังสิ่งนี้ต้องระวังฮะสิ่งที่คุณไปริเริ่มอะไรใหม่ๆอ่ะ ระวังนะระวังอะไรฮะ ระวังคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา ทำให้เกิดปัญหาทางการเงินครับ นี่คือจุดระวังครับบอกก่อนนี่คือจุดระวังครับแต่พระเสาร์ดีเนี่ยอย่างที่บอกครับเหมือนอาทิตย์ดีครับคล้ายๆกันนะฮะ ปัญหายังเหมือนเดิมฮะทายเสียเหมือนเดิมแล้วครับ แต่แก้ไขได้ไม่ยากครับ นะฮะแต่หากพระเสาร์เสียด้วยเนี่ยอาทิตย์เสียเอ่ยพระเสาร์เสียเอ่ย ระวังในเดือนมีนาเนี่ยเกิดเรื่องเนี่ย แก้ไม่จบหรอกมันผ่านไปถึงเมษาพฤษภายังได้เลยสบายๆเลยแหละผูกพันกันมีผูกพันกันเว้ยมีผูกพันกันเว้ยงานนี้นะแก้กันในระยะยาวหน่อยก็ได้ครับทายกันอย่างนี้ครับผมนะฮะทายกันเกิดพระเสาร์เสียที่ไปกันใหญ่ถ้าพระเสาร์ดียังพอมีจุดดีให้ฉันได้มึงก็ มีทางให้รอดออกไปอ่ะ จะรูเล็กหน่อยนึงฉันก็แทรกตัวออกไปได้อ่ะ นะแต่หากเสาเอ่ยอาทิตย์เอ่ยเสียหายโอ้โหปิดประตูตีแมวเลยทีนี้โอ้โหขังฉันใน คือปัญหาขังฉันไว้เลยอ่ะ ไปทางไหนวะเนี่ยมืดแปดด้านอย่างนี้เป็นต้นครับนะเกณฑ์เนี้ย ไม่ได้อะไรหรอกครับเกณฑ์นี้เกณฑ์เสียทรัพย์หรือไม่ก็ได้ทรัพย์ละครับเรียกว่างานนี้ไม่มีเสมอครับงานนี้ไม่ได้ก็เสียแล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะในเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์สินนะครับเรื่องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเรื่องผลประโยชน์ทรัพย์สินเนี่ยนะครับนะฮะทีนี้พระรหัสเนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนคู่ปัตตนิคุณคู่ของคนอะ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในภพสุภะ ไปอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับนะ ยืนยันครับเหมือนเดิมครับนะฮะงานเนี้ยครั้งเนี้ย ยังไงเสีย เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงไอ้การริเริ่มลงทุนอะไรเงี้ยมันต้องมีคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาเอี่ยวด้วยแน่ๆล่ะนะมันจะมีคำว่าคู่ครองและมีคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาเอี่ยว ในดวงชะตาคุณแน่ๆล่ะ คนสองคนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ผมไม่รู้ใคร คนรักหรือว่าเป็นคู่สัญญาล่ะไม่รู้ใครแต่เนี่ยกลุ่มเนี้ยคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาผู้หลักผู้ใหญ่คนกลุ่มนี้ นะคนกลุ่มนี้ ต้องมีปัญหาทางหนึ่งทางใดให้กับคุณในเดือนมีนาคมนะครับ นะฮะอย่างที่บอกฮะถ้าดาวดีกลุ่มนี้ดี ปัญหาเนี้ยแก้แล้วรับทรัพย์ แต่หากกลุ่มนี้เสียหาย บอกได้เลยฮะ เสียให้น้อยที่สุดครับ มีแค่นี้จริงๆครับในเดือนมีนามีแค่นี้แหละฮะเสียให้น้อยที่สุดครับนะฮะทีนี้พระรหัสเนี่ยยังมาจากธนูด้วยพบอะไรฮะพบพันธุอ่ะเริ่มกว้างขึ้นแล้วเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะพันธุแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนเดิมครับคนในครอบครัวจะเป็นครอบครัวของสามีคุณก็ได้ครับคนในครอบครัวแสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี้ย น่าจะเป็นคนในครอบครัวคุณหรือเปล่าหรือถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานหรืออะไรยังไงก็ได้นะ เพราะว่าพันธุมันแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ก็ได้อีกเหมือนกัน นะฮะแสดงว่าเอ้ย ในเดือนมีนาเนี่ย นะครับ ไอ้ปัญหาที่ว่ามาเนี่ยนะฮะไอ้ปัญหาที่ว่ามาเนี่ย อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ของ ครอบครัวสามีคุณหรือครอบครัวของคนรักคุณ ซะมากกว่าครับ มันมีมรดกมาให้พิจารณาร่วมนะอย่าลืมนะครั้งนี้ ปัญหาต่างๆนานาเนี่ย อาจเกิดจากกองมรดกก็ได้ครับ นะกองมรดก ของสามีคุณอ่ะเกิดปัญหาวิ่งเต้นอาจจะเป็นผู้จัดการมรดกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละครับนะงานเนี้ยมีลาภผลเป็นเดิมพัน ผลประโยชน์มาเป็นเดิมพัน และมีคำว่ามรดกเป็นเดิมพันมีคำว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นเดิมพันด้วยครับ นะเกี่ยวกับสามีเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ เอามารวมกันนะฮะเอามารวมกัน และเป็นปัญหาที่คุณต้องแก้ในเดือนมีนาคมครับ นะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองอย่างเดียวฉันไม่คุยเรื่องอื่นฉันคุยเรื่องความรักอย่างเดียวได้ไหมได้สิ ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกครับ ดาวคู่ครองของคุณเนี่ย ไปอยู่ในภพสุภะครับนะไปอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะ ก็ต้องดูพระรหัส เจ้าเดียวเลยดาวปัตตนิฉันนะว่ายังไง ในเดือนมีนาคมดูซิว่าพระรหัสคุณเนี่ยบริบทเขาเป็นอะไรมานะ หากบริบทเฮ้ยบริบทเขาดีไม่ได้เป็นกาลีเลยแสดงว่าทายดีเกิดอะไรขึ้น หากพระรหัสคุณดีงามอยู่ในสุภะเนี่ยนะฮะเรียกว่า คู่ครองของคุณเนี่ย นะคู่ครองของคุณอ่ะอาจจะเป็นที่ถูกใจอะไรบางอย่าง ของผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านคุณก็ได้ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านคุณก็ได้ครับนะ หรือ ฉันได้เจอกับคู่ครองแต่เขาอยู่ไกลจังเลยอย่างนี้ก็ได้ครับนะในส่วนพระรหัสดีเนี่ยสุภาพแปลว่าความสำเร็จด้วยสิ ไอการที่ฉันติดต่อไอการที่ฉันได้คบหาอะไรกับใครบางคน ไอการที่ฉันคบหาอะไรกับใครบางคน สำเร็จเฮ้ย เราตกลงเป็นคนรักกันนะเหมือนกับจีบกันมาเนี่ยนะแล้วปัตตานีมาสู่สุภาเนี่ยนะปัตตานีมาสู่สุภาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้ว บริบทก็มาดีด้วยเนี่ย ที่เราคุยกันมาเป็นยังไง ใช้ได้เว้ยถูกใจถูกใจฝั่งนู้นก็ถูกใจเราไอเราก็ถูกใจเขาอะไรเงี้ย ทั้งสองคนถูกใจซึ่งกันและกัน เกิดความสำเร็จในความรักครั้งนี้ครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะแต่ถ้าพระรหัสเสียล่ะต้องมาคุยในมุมที่เสียบางคนก็ไปกาลีนี่ ความรักครั้งนี้ <laughs> ความรักครั้งนี้นะถ้าเป็นกาลี ระวังความรักครั้งนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยหนึ่งละระวังให้ดี พระรหัสกาลีสอง ระยะทาง ทำให้ความสัมพันธ์ความรักของคุณที่คุณมีอยู่ เกิด ปัญหาขึ้นครับ จะเป็นสามีที่มีคนมีสามีอยู่แล้ว ระยะทางเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรฮะเขาอาจจะมีอะไรบางอย่าง ที่ต้องทำให้ห่างทำไมล่ะ กรรมะมีมรณะร่วมอย่าลืมนะ มรณะแปลว่าจากไปนะอย่าลืมนะมีเหตุอะไรฮะมีเหตุอะไรบางอย่างมีกรรมะการงานไง งานมีเหตุให้ห่างเหินมาคุณเองก็ได้ฮะ งานมีเหตุให้ห่างเหินเหมือนกับคุณอาจจะต้องเดินทางไกลไปทำงาน อาจจะไปไกลหน่อยหรือไปยาวนานหน่อยก็ได้ครับแล้วแต่นะแต่พอพระรหัสเสียเนี่ย พอห่างเป็นไงพอห่างคู่ครองเป็นไง ระวังมันจะเกิดเรื่องได้นะพอห่างปุ๊บไงระวังมันเกิดเรื่องได้นะคุณไปสร้างเรื่องเองหรือพอคุณห่างปุ๊บไอ้ฝั่งที่อีกคู่ครองคุณมันดันสร้างเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นมาพอห่างหน่อยมันมีเรื่องเลยนะไอ้พวกนี้อะไรเงี้ยระวังให้ดีระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับนี่แหละครับนะ ระยะเรียกว่าทางไกลสร้างปัญหาด้านความรักทางหนึ่งทางใดแหละ หรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ถูกอกถูกใจด้านความรักครั้งนี้อย่างนี้เป็นต้นความสำเร็จละความสำเร็จละ ติดต่อพูดคุยกันมาตั้งนาน นะฮะพระรหัสเป็นกาลีในสุภานี่นะฮะ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ความสำเร็จไงความสำเร็จมีกาลีสถิตไงถ้าดีงาม ฉันถูกใจเธอเธอถูกใจฉันอะไรเงี้ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่แต่พอเป็นกาลี พอคบไปนานๆเป็นไงฮะ เริ่ม ไม่โอเคแล้วคุณอาจจะไม่โอเคเขาหรือเขาอาจจะไม่โอเคคุณ ไม่มีความสำเร็จไงไม่มีความสำเร็จในรักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกันในเดือนมีนาคมครับ สวัสดีครับ